ครับอ่านี่ก็คือเป็นการเล่นเกมนะครับกับ FC นะครับ ซึ่ง FC คนนี้นะครับเล่นดึกมากนะครับ อ่าแล้วก็ใครที่เข้ามาดูนะครับอ่าผม เอามาพากย์เองนะครับ เพราะว่า ตอนนั้นน่ะ FC เขาเล่นดึกมากเลยนะทุกคน แล้วก็แบบ ยังไงอ่ะ มันพูดอะไรไม่ได้ครับเพราะว่ามันเป็นตอนกลางคืนนะครับแบบ อ่าเดี๋ยวเขา ได้ยินเสียงนะครับ ก็ รบกวนการนอนของพ่อแม่นะครับ ก็ก็เลยเอามาพากย์เองนะครับ ก็ ไม่ได้อัดเสียงนะครับ เอามาแค่เกมนะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยจะเป็น เกมที่ผมเล่นเกมกับ FC นะครับ แล้วก็ อ่า ตายรัวๆเลย เดี๋ยวทุกคนไปดูกันเลยนะครับ ทุกคน นี่เลยประมาณนี้เลยนะครับทุกคน แล้วก็นี่นะครับอ่าจะเป็นการรอดักนะครับอ่าพวกศัตรูนะครับที่เข้ามานะครับ ซึ่งผมก็รอดักอยู่นานมากเลยนะครับทุกคน แล้ว แบบนานจริงๆเลยครับทุกคน แต่ว่าผมอาจจะตัดคลิปนะครับไว้ให้ทุกคนนะครับเพื่อ อ่า แบบ FC เขาบอกว่านะครับให้ตัดคลิปไปตอนที่บวกเลยนะครับ เพราะว่า มันยังไงก็ไม่รู้นะครับ FC เขาบอก นะ FC คนที่เล่นกับผมนี่แหละ เดี๋ยว จะทำการตัดไปตอนที่นะครับอ่า เริ่มขยับแล้วกันครับ ซึ่งอ่าตอนนี้นะครับจะเป็นการนะครับเก็บของนะครับ แล้วก็ FC บอกว่ามีเสียงคน
มันออกไปแล้ว
เดินนะครับซึ่งตอนนี้ผมกำลังเก็บของอยู่นะครับ แล้วก็ FC ก็กำลังจะดักนะครับ FC นี่คือ น่าจะเบอร์เบอร์เบอร์ไหนวะลืม
Enemy detected.
อ่าน่าจะเบอร์หนึ่งหรือเปล่า อันนี้ไม่ ลืมแล้ว <laughs> ซึ่ง ผมสุ่มตี้มานะครับ ก็จะมีคนนอกเข้ามาอีกคนนึง แต่ว่าเป็นคนไทยนะครับ นี่ ก็สื่อสารกันรู้รู้เรื่องเลยนะครับทุกคน FC ผมน่าจะไม่ใช่เด็กๆนะครับ ก็น่าจะเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับ เพราะว่า เขาเล่นแบบเล่นดึกมากเลยครับ แล้วก็เขาบอกว่าเขาจะทำงานด้วยนะครับ แต่ว่าผมจะชวนเขาไปเล่นอีกตาหนึ่งนะครับ
ไม่ทัน
นี่ก็จะเป็นการดักนะครับ ซึ่งผมเห็นศพนะครับ ผมก็เลยเข้าไปเก็บนะครับ แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดนะครับ ก็เกิดขึ้นนะครับ ไอพี่จีนของเรานะครับ คอยดูนะครับ เพื่อนเราปาสโมกใช่ไหมครับ แล้วก็ นี่คอยดูครับ ได้ยินเสียงนะครับ แล้วก็นี่เลย ไอพี่จีนกระโดดเข้ามายิงเลยนะครับ ทุกคน ซึ่ง เป็นอะไรที่แบบหดหู่มากเลยนะครับ ทุกคน ก็นะครับจะตัดไปตอนที่ อ่า เพื่อนเรานะครับ อ่ากำจัดไอพี่จีนคนนี้นะครับ โอเค แล้วอ่าจังหวะนี้นะครับก็คือเพื่อนเรานะครับได้ทำการย่องนะครับ แบบพี่จีนเขาไม่ได้ยินเลยนะครับ ทุกคน อ่าอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าแบบ อ่าหูฟังนะครับ มันจะได้ยินเสียงพวกย่องหรือเปล่าครับ อ่าที่รู้ๆนะครับอ่าน่าจะได้ยินหรือเปล่า น่าจะไม่ได้ยินนะเนี่ย เพราะว่า อ่าเขาไม่สนใจเลยนะครับทุกคน เนี่ยเขาวิ่งมาแล้วครับ แล้วก็ เพื่อนเราเนี่ยก็ทำการไอ้นี่นะครับ แต่ว่าผมบอกว่ารอก่อนนะครับ เพราะว่า ถ้าเข้าไปแบบนี้นะครับ มันเห็นมันยิงแน่นอนครับ เพราะว่า ปืนเราน่ะไอ้ปืนเพื่อนเรานะครับ ก็จะเป็นปืนพวกระยะไกลนะครับ ซึ่งมันยิงยากนะครับทุกคน โอเค อันนี้นะครับเขาก็เห็นแล้วนะครับว่าไอพี่จีนของเราเนี่ยอยู่หลังรถนะครับ เขาก็ทำการเดินเข้าไปนะครับ แล้วก็ย่องนะครับ นี่เขาก็ยิงเลยครับ แบบบอกเลยว่าดอกเดียวนี่ตายเลย น่าจะเป็นเกาะไอเจาะหกนะครับทุกคน โคตรดี บอกเลยว่าอิ่มแน่นอนครับ ถ้าออกไปได้แต่ว่าสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับทุกคน ว่ามันจะเป็นอะไรนะครับ โอเคครับ นั่นแหละครับ คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ก็คือ โดนหลอยอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ ก็ตัดมาเกมที่สองนะครับ ซึ่ง ตานี้เนี่ยผมได้ยืมแบบไอ้ อ่าน้องไอ้เอ้ยไม่ใช่น้องดิมันเขาเป็น เอฟ ซี นะครับ ซึ่งเขา
Understood.
เอาปืนนะครับ มาให้ผมนะครับใช้นะครับ แล้วก็กระสุนฟรีนะครับ ซึ่งเกมนี้นะผมจะใช้คุ้มเลยนะครับ แต่ว่า นั่นแหละครับ โอเค ซึ่งคลิปนี้นะครับก็จะ เล่นไปเรื่อยๆนะครับ เล่นกับ เอฟ ซี นะครับ คือ เวลาอัดคลิปเดียวมันจะเล่นแบบกระตุกมากเลยนะครับทุกคน แต่ว่ารู้สึกได้นะว่ากระตุก กระตุกนิดนึง นิดนึงนะครับ นิดนึง คือเกิดมาก็อยู่ที่โรงนาเลยนะครับ แต่ว่าผมเรียกโรงนานะ ไม่รู้ว่าใครเรียกอะไรนะ แต่ว่าผมเรียกโรงนานะครับ เพราะมันมีฟางนะครับ ที่กองไว้อยู่ ซึ่งผมก็ระแวงมากเลยนะครับ เพราะว่าผมเล่นในโหมด สามหมื่น นะครับ ไอ้ตาเมื่อกี้นี่คือเล่นโหมด แปดหมื่น นะครับ แล้วก็ขาดทุนไปที่เรียบร้อยแล้ว เนื่องจากออกมาไม่ได้นะครับ แล้วก็โดนดักยิงนะครับ โอเค เดี๋ยวตัดไปตอนที่ อ่า เล่นเลยกัน โอเคครับ ตอนนี้อยู่ที่บ้านโมเตลนะครับ ซึ่ง มีบอทอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็ อ่า เอฟ ซี เราก็ทำการเคลียร์นะครับ ไม่ใช่ เอฟ ซี แล้ว ผมเคลียร์เอง เดี๋ยว เอฟ ซี เราก็ยิงไปแล้วนะครับทุกคน แล้วผมก็จะไปเช็คนะครับ อ่า บอท โห เกาะดีนะครับ แต่ว่าใช้เกาะของ เอฟ ซี ดีกว่านะครับทุกคน สายยกบาร์ดีกว่านะครับ อ่า เอฟ ซี นะครับ จะแบบบริจาคให้ทุกอย่างเลยนะครับทุกคน ซึ่ง มันเป็นอะไรที่ดีมากครับ แต่ว่า มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะ เพราะว่าใช้ของเขาอะเกรงใจ อ่า อยู่ตรงนี้นะครับ อ่า บ้านโมเตลนะครับ ผมก็จะฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ อ่าแล้วผมก็จะแบบ ได้ของดีแน่นอนครับทุกคนที่บ้านโมเตลนี้มีของดีนะครับ โอเค เดี๋ยวจะเราจะมาดูกันนะครับว่าของดีที่แบบ เราได้นะมันเป็นอะไรนะครับ ซึ่ง มันมีมูลค่านะครับ แบบก็แพงนะครับแพง นี่ครับ คือได้ของดีจากตรงนี้เลยนะครับทุกคน อ่าจะมาดูกันนะว่าจะได้ของอะไรนะครับ ก็รอดูเลยนะครับ นี่ครับได้กุญแจบ้านพักนะครับ ซึ่งเป็นอ่าราคานะครับมูลค่าหนึ่งแสนบาทนะครับเอ้ย อ่าหนึ่งหนึ่งแสนอะไรวะเขาเรียกโคเอิญนะครับ ก็นะครับ ผมก็บอก FC นะครับว่าได้กุญแจหนึ่งแสนนะครับ นี่ กุญแจหนึ่งแสนนะครับเป็นเปิดได้สิบห้าครั้งนะครับ ถือว่าคุ้มเลยนะครับทุกคน คุ้มหรือเปล่า <laughs> น่าจะไม่น่าจะไม่นะครับเพราะว่าเกมเมื่อกี้แพ้ ดีครับ FC ก็จะมาจ้องแบบนี้เลยครับแล้วก็ กดไลค์ให้หนึ่งทีนะครับนี่ แล้วก็ผมก็จะไลค์ให้หนึ่งที ประมาณนี้แหละครับ ก็นะครับตัดมาตอนที่ผมออกมาจากโมเตลเลยนะครับทุกคน นี่มีเสียงนะครับมีเสียงคนยิงแล้วก็เพื่อนเราล้มนะครับ นี่มีบอทกระเป๋าฟ้านะครับ ซึ่งทำให้เพื่อนเราล้มนะครับ ผมก็ยิงไปแหละ สองนัดนะครับโดนนะครับแต่ว่าไม่ตายนะครับ ผมก็เลยจะวิ่งเข้าไปซ้ำนะครับทุกคน ดี นี่ทุกคนจะสังเกตนะครับมีเลเซอร์นะครับซึ่งมาจากไหนก็ไม่รู้นะ แล้วก็เจอบอทนะครับแล้วก็ยิง เลเซอร์นะครับน่าจะมาจากเพื่อนนะครับแต่ว่า มันจะมีเลเซอร์อีกอันหนึ่งนะครับที่ อ๋ออันนี้คือเลเซอร์มาจากเพื่อนนะครับแล้วมันจะมีเลเซอร์อีกอันหนึ่งนะครับ คอยดูนะครับทุกคน ดูดีๆนะครับมันจะมีเลเซอร์ คือจังหวะนี้เนี่ยผมก็เลยถามเพื่อนว่าเลเซอร์ใครนะครับ แล้วผมก็ทำการไปเก็บบอทไอ้คนไอ้เพื่อนนะครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ ประมาณนี้เลย แต่ว่าอย่างน้อยนะผมได้กุญแจหนึ่งแสนมานะครับ ก็ถือว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่หรอก แต่ก็พอได้อยู่นะครับ แล้วผมก็บอกว่าศัตรูนะครับอยู่บน หอคอยนะครับแน่ๆ และเพื่อนก็เอ้ย FC ของผมนะครับ ก็เชื่อด้วยนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องจริงเลยครับ มาดูกันว่านะครับ FC เราจะรอดหรือเปล่านะครับ ผมพากเอานะครับ ซึ่งมันอาจจะไม่ถนัดนะครับ เพราะว่า ผมก็จำเหตุการณ์ที่อัดไปไม่ค่อยได้นะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมพากเอานะครับ ไม่ได้อัดเสียง เพราะว่ามันเป็นตอนดึก แค่นั้นแหละครับ โอเคครับ หลังจากนะครับที่ FC เรานะครับบอกว่า อ่า เขาจะทำงาน เอ้ย พรุ่งนี้เขาไปทำงานนะ ผมก็ทำการกดเล่นเลยนะครับ เพราะว่า ขอแค่เกมเดียวนะครับ เกมสุดท้ายนะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยผมก็จะมา อ่า พา FC นะครับ ไปเล่นนะครับ เป็นตัวแฝงนะครับ มาดูนะครับว่าจะรวยหรือเปล่านะครับ ซึ่ง การเป็นตัวแฝงเนี่ย ผมก็จะกดแบบพูด อ่า ของตัวแฝงนะครับ แบบ ข่มขู่แล้วก็แชทอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
You bonkers!
ซึ่งมันจะทำให้เนียนขึ้นนะครับ ในการเป็นตัวแฝง
Another motherfucker.
ตอนนี้ครับผมก็อยู่ในโมเตลนะครับ ซึ่งมีนะครับ น่าจะเป็น bot player นะครับ ดูจากทรงแล้ว เนี่ยครับ ผมก็ยิงไปนะครับ แต่ไม่ตายนะครับ แล้วผมก็วิ่งตามยิงเลยนะครับ
On! Someone's here! Oh, we're gonna be rich, dudes! What's he doing here?
เนี่ยครับ กว่าผมจะตามไปถึงนะครับ บอทก็ ไอ้ bot player ก็วิ่งไปไกลแล้วนะครับทุกคน
Right, back guy here!
แต่ว่าก็ยิงได้นะครับ เรียบร้อยครับ คลิปนี้ผมจะไม่ใส่เอฟเฟกต์อะไรมากนะครับ เพราะว่าผมเอามาแบบเอามาพากเองนะครับ เพราะว่า เอามาพากเอง อันนี้นะครับจะเป็น อ่า ปืนที่แบบผมได้มานะครับ นี่ ราคาโคตรแพงเลยนะครับ ประมาณ สองหมื่น ได้นะครับ
Oh, we're gonna be rich, dudes!
แล้วผมก็จะเอาไปอวด FC นะครับ ดีเลยครับ
Another motherfucker down. Oh, we're gonna be rich.
ผมอวด FC แบบ
Another motherfucker down.
โคตรขิงนะครับทุกคน นี่ แต่ว่า FC เขาคลังเยอะกว่าผมนะครับทุกคน คลังเขาทีเอเป็นล้านเลย แล้วก็ตัดไปตอนที่นะครับออกเลยแล้วกันนะครับ ไว้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็นะครับผมขอก็ขอแบบจบเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่า มัน นานแล้วนะครับ แล้วก็ ผมเล่นกับ FC ได้เพียงเท่านี้นะครับ ประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ